นายกรัฐมนตรีหารือผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกงเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกันอย่างใกล้ชิด
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพบหารือกับนายจอลีคาชิว ผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ในโอกาสเดินทางเข้าร่วมงาน ยู บี เอส Asian Investment Conference สองพันยี่สิบสี่ ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงวันนี้ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไทยและฮ่องกงมีความร่วมมือใกล้ชิดทางเศรษฐกิจ การค้าระหว่างกันมีมูลค่าสูง และพูดคุยเพื่อการส่งเสริมการค้าการลงทุนให้เพิ่มขึ้นอีก นายกรัฐมนตรีขอบคุณฮ่องกงที่ยินดีให้ไทยจัดงานสงกรานต์ที่ฮ่องกง ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปมาหาสู่กันเพิ่มขึ้น พร้อมทำงานร่วมกันต่อไป ส่วนการเข้าร่วมงาน ยู บี เอส Asian Investment Conference สองพันยี่สิบสี่ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถานำเสนอนโยบายด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยแข็งแกร่งและเติบโตด้วยการส่งเสริมนวัตกรรม ควบคู่กับการให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ทั้งการเสริมสร้างเสถียรภาพทางการคลัง เร่งการเจรจา เอฟ ที เอ กับเขตเศรษฐกิจที่สำคัญ สร้างกลไกเติบโตทางเศรษฐกิจแบบใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ และอุตสาหกรรมแห่งอนาคต พร้อมเชิญชวนนักลงทุน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย และร่วมสร้างความสำเร็จไปด้วยกัน พนิษฐ์นาถขวัญแสนสุข รายงาน